สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่นะครับ น้ำพริกนะครับ น้ำพริกมีหลายรสนะครับ สนใจตอนเย็นสั่งได้เด้อครับ แล้วก็มีอาหารอาหารอะไรเอ่ย ของอาหารทะเลนะครับ มีปลาทูตัวเล็กและตัวใหญ่นะครับ อาหารทะเลครับนี่ นี่นะครับ ของที่จะขายตอนเย็นนะครับ อาหารแห้งครับผม นี่ ไปดูของมาถึงแล้วครับ สั่งหลายวันแล้วครับ โอ้นี่ก็ของแห้งนะครับนี่ สนใจเจอกันตอนเย็นด้วยครับ นี่นะครับ น้ำพริกกับอาหารทะเลนะครับ เดี๋ยวผมจะไปปลูกนี่ก่อน นี่ครับ ต้นแคครับ แล้วก็พริก ปลูกต้นแคแล้วก็พริกนะครับ ไปครับ ต้องปลูกใกล้ๆน้ำนี่แหละ ปลูกไว้กินครับ ทำไม่ต้องซื้อนะครับ อืม นู้นชะอมครับ ชะอมมีแล้วครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มาแล้วครับ มาแล้ว ใส่ละต้นพริกเขานี่ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพี่ปีใหม่นะครับ ที่เมื่อคืนนี้เหมา เหมาไว้ช่วยไปเยอะนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยว เอ่อ แม่แบมกับแม่แหลมไม่อยู่ครับ ไปในเมืองครับ ว่าจะเอาของไปมอบให้น่าจะค่ำมืดนะครับมา เดี๋ยวปลูกนี่ก่อน จะปลูกพริกนะครับนี่ ปลูกพริกครับ นี่นะครับพริกครับ ปลูกพริก ปลูกพริก ดินดำนี่ครับ ซื้อมาครับนี่ถุง ถุงละสิบบาทครับนี่ ถุงละสิบบาทเนี่ย ปลูกใกล้ๆครับมันยังรดน้ำได้ สะดวกครับ ใส่มือเลยควัดเอาเลย เราต้องปลูกไว้กินเองครับ ปลูกไว้กินเองบ้าง พอดีฝนตกครับวันนี้ ว่าจะเอาน้ำพริกที่ปีใหม่พี่ปีใหม่เอฟนะครับไปให้ป้าแหลมนะครับ แต่ไม่อยู่ครับไม่ไปกับแม่แบมไปในเมืองครับ ก็เลย น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ เพิ่งขุดครับเพิ่งขุด เพิ่งขุดเด้อครับนี่ จะปลูก ปลูกไว้กิน ปลูกไว้กินครับนี่ ต้นเล็ก สิบบาทได้หลายต้นครับ
แม่เออพี่ แม่แม่ชื่ออะไรนะพี่
สามต้นเลยใส่ด้วยกันเลยครับ
เออ เออ ครับ ทำไมทำไมจะได้ชื่อแม่วะเนี่ย เดี๋ยวนะโอเคโอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถาม เอ่อผู้ใหญ่การก่อนแล้วข้อมูล
เดี๋ยวผมจะพยายาม จำ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโปรไฟล์จะพยายามจำโปรไฟล์นะครับ เพราะว่าอ่านไม่ได้นั่นก็แบบนี้นะครับขอโทษ ขอโทษพี่ๆทุกท่านนะครับที่ เข้ามาแล้วผมจำโปรไฟล์ไม่ได้ทุกคนนะครับว่าพี่อะไรบ้างอะไรบ้างครับ ขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ทักทายตอนไลฟ์สดหรือว่า นะครับ ขอโทษด้วยนะครับมาปลูกพริกกันครับ เดี๋ยวจะพยายามจำอยู่ครับ อ่านได้หรอ ปลูกพริกไว้กินก่อน ต้องปลูกใกล้ที่นี้ครับ ห้องน้ำนี่ เดี๋ยวต้นแคกับต้นมัน ต้นมะละกอก็มีเด้อ ต้นมะ ต้นมะละกอก็สิบบาทครับเนี่ย ซื้อมา ซื้อมาสองต้นครับปลูกไปแล้วต้นหนึ่ง นี่ต้นแคนะครับ ต้นดอกแค มันปลูกไว้ ลวกต้ม แก้หวัดนะครับ อันนี้มะรุมครับ อันนี้ยี่สิบบาทครับ ปลูกไว้เก็บแกงแกงใส่กระดูกหมูเด้อ นี่ครับ ต้นไม้นี่ต้นใหญ่ครับสิบบาทเด้อครับ เดี๋ยวปลูกพริกครับ เราจะปลูกพริกก่อน โอ้ยแข็ง ขนาดฝนตกแล้วนะครับยังแข็งอยู่ ปลูกพริกก่อนนะครับ ทำหลุมก่อน หลุมปลูกพริกก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวเอา ปุ๋ยคอกมาใส่นะครับ เราจะไม่ใส่ต้นเดียวเราใส่สามนะครับ ไว้ ใส่สามต้น ใส่สามต้นนะครับเด้อ ตะไคร้ก็ปลูกไว้แล้วนะครับ ตะไคร้ แล้วครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็ปลูกแถวใกล้ๆนะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับขอบคุณ ขอบคุณพี่ปีใหม่นะครับที่เอ่อ เอฟของแต่ยังไม่ได้เอาไป เพราะว่า แม่แหลมยังไม่อยู่บ้านครับ ผมไปเมื่อตะกี้นี้ครับ ตอนที่ผมลงมาไปดูที่บ้านไม่อยู่ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบคุณนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามา ซื้อของช่วยผมนะครับ ผมอาจจะจำ พี่ๆ เอฟ ซี ไม่ได้ทุกคนนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็พยายาม ต่อไป จำให้ได้ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับคลิปนี้ทำไว้นี้ครับบ๊ายบายครับ